จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ hero ที่พวกคุณชื่นชอบนั้นฆ่ากันและห้ำหั่นกันตายต่อหน้าคุณ คุณจะโดนกำราบโดยเด็กน้อยบ้าคอมโบ และเห็นตัวละคร hero ที่คุณชื่นชอบโดนกระทืบต่อหน้าต่อตา และคุณนั้นทำอะไรไม่ได้ด้วย เพราะคุณเล่นกาก ใช่เลยสิ่งที่ผมพูดมานั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเกมนี้ Ultimate Showdown เตรียมตัวรับแรงกระแทกให้พร้อม ถ้าคุณไม่ใช่เด็กน้อยบ้าคอมโบแล้วเราก็คุณจะโดนเตะตูดโด่งออกจากเกมนี้ทันที และผมน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่โดนเตะตูดโด่งออกจากเกม แต่รู้อะไรไหมเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดผมนั้นเล่นวิธีที่ค่อนข้างที่จะสกปรกเล็กน้อย วิธีที่เด็กน้อยจะกรีดร้องแล้วก็ คุณออกจากเกม คุณจะโดนด่าว่าเป็นไอ้ noob pay to win ทันที ถ้าคุณนั้นซื้อ thanos หรือว่าปลดล็อก gojo เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ได้เป็น hero ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันมาจากอะไร Marvel DC แล้วนี่มึงเป็นใคร ไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งนี่ผมเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ดีกว่าคุณผู้ชม เพราะชีวิตของผมนั้นมีแต่เรื่องตลก และทุกคนก็ต่างหัวเราะเยาะผมในความสามารถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร ตะกี้แกทำอะไรกูเจอกูมีปืนนะเว้ยโจ๊กเกอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เด็กน้อยบ้าคอมโบอะมึงโอ้ย ทำไมกู dash ไม่ได้วะ ค้อนยักษ์ท่าห้า บัมเดี๋ยวมึงเจอท่าสี่ ท่าสี่มันคืออะไรอะ บาซูก้า RPG โอ้ my god ให้กูตั้งหลักก่อน เดี๋ยวโดนล้านแล้วเนี่ย ตะกี้ผมแค่ไม่ท้าผมแค่ฝึกเล่นเฉยๆโอ้ my god ตัวนี้ใกล้ตายแล้ว เจอท่าหนึ่งกูท่าสองยิงปืนโอ้ตาย <laughs> แม่งกูยิงตายเลยเฮ้ยผมว่าโจ๊กเกอร์นี่ใช้ได้เลยนะมีท่าทั้งแบบยิงใกล้ยิงไกลเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการแอบหลอย superman damage ไม่เข้าโอ้ยตะกี้นั้นท่าอะไรท่าสาม หวง ท่าสี่ RPG ท่าห้านี่คืออะไรวู้ฮู้โอ้ บันจี้จัมอะไรวะนั่นน่ะ I'm Groot เหรอนี่ไงล่ะปืนพกปืนพกปืนพกเฮ้ยผมชอบท่าปืนพกอิบรา กรีดอัดหน้าอิบราRPG ท่าสามเอ้ามันไปไหนละ I'm Groot เหรอวะ นายกรูกจริงเหรอวะ นี่ไงล่ะ <laughs> เฮ้ย combo ใช้ได้ยิงเอาโหออกเกมเลยถึงกับกรีดแตกตู้ไม่เฮ้ย last shot last shot เรียบร้อยเรียบร้อยแม่งท่าโคตรแบบขยะแขยงเป็นตัวที่น่าขยะแขยงมากคุณผู้ชม last shot ก็ได้ว่ะตัวเนี้ยนี่คุณเห็นเจ้าหมอนั่นไหมใกล้ตายละ เดี๋ยวโดนกู last shot ปับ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  no เรียบร้อยดับไปเลยเอ้ยเป็นไงเราควรที่จะรอหลอยไหมคุณผู้ชมครับ RPG ชิบหายแล้วกูยิงใส่เดอะฮักอ้าวนั่นแหละแช่แข็งมันแช่แข็ง หายไปไหนแล้ววะ เจอท่าอย่างเท่ท่าหนึ่งโอ้ ท่าหนึ่ง เทอร์โบ นี่แหละมึง เจอกูจากการ์ตูนสุดเบียวมี4ท่านะครับเดี๋ยวขอลองท่าก่อนฮึบ โว้ มันอะไรนะตะเกียท่า2โว้โหโอ้ maximum speed ท่า3ท่าปล่อยพลังท่า4ท่าวิ่งเหมือนนารูโตะ แค่เนี้ยเหรอและผมจะเอาไปสู้ใครได้วะนั่นน่ะผมชอบโจ๊กเกอร์มากกว่าเฮ้ยโจ๊กเกอร์ โดนกู combo โอ้ยแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะเฮ้ยโอ้ย แย่ละกูโดนโจ๊กเกอร์เล่นงานท่า2โอ้ my god ท่า3พลังขึ้นเตา โอ้ no ท่า4โอ้โห action เหยียบหน้า slam เลยท่าหนึ่งโอ้โห เฮ้ยเอาว่ะเท่ชิบหาย เอ้า กูโดนเหรอ กูโดนหลอยคุณผู้ชม แล้วกูก็โดนแย่งคิว กูแม่งอย่างเซ็งเลยรอก่อนเถอะสไปเดอร์แมนเสียใจด้วยแกนั้นยังไม่เห็นความสามารถที่แท้จริงของพี่ดูความสามารถที่แท้จริงของพี่ให้ดี โอ้ ท่าเพ่นแนบ เจอท่าหนึ่งกูเรียบร้อยเลยฮึบตามด้วยท่าสี่ ตีนแนบหน้า เรียบร้อยท่าสอง ปั๊มโดนไหมนั่นน่ะปับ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 ท่าสามปั๊มโอ้โห combo อย่างเจ๋งคุณผู้ชมครับ นี่ไงล่ะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้1-1นี่ใช้ได้อยู่นะ เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่แบบบ้า combo อะไรประมาณนี้เราลองเอาตัวเติมดูดีไหมผมอยากจะลองทั้ง thanos นะครับแล้วก็ทั้ง gojo คือ gojo เนี่ยคุณสามารถเล่น quest ให้เสร็จก็ได้แต่ thanos คือต้องเติมเอาอย่างเดียว โอ้โห คือมันเป็นแบบนี้นะ thanos อะแม่งมันโกงทุกเกมอยู่แล้วนะครับเกมไหนที่มันมี thanos ผมจะเลือกเล่นก่อนเลยเพราะว่ามันโกงมาก ท่าหนึ่ง โอ้โห อะไรวะนั่นน่ะท่าสองฮิว ท่าสาม โอ้ โอ้ no โอ้ my god ท่าสี่ อุกกาบาตตกโคตรโกงอ่ะท่าห้าคือ warp ใช่ไหมท่าหนึ่ง พลังรุนแรงแต่ว่าข้อเสียคือแม่ง cooldown นานไปหน่อยคุณผู้ชมครับ cooldown แม่งโคตรนานแต่ละท่าที่เหลือนี่กูแบบต่อยสดเอาอย่างเดียวเลยนะดูดิโอ้ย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 อย่าทำลาย อย่าทำลายโอ้ยอย่าทำลายกดฮิว ฮิวให้กับตัวเอง Oh my god Oh my god มึงเล่นผิดตัวแล้วมึงเล่นกับ thanos มึงผิดตัวแล้วเพื่อน ผิดตัวแล้ว แม่งกูเจอ combo รัวๆเลย มึงเจอกูสไปเดอร์แมนเหรอวะ เจอกูนี่ไงล่ะท่าสี่ระเบิดตูม ท่าสามโอ้โห กี้ผมได้ฆ่าไหมวะ เอาอีกแล้วสไปเดอร์แมน วาบนี้ มันอยู่ไหนวะเจ้าแมงมุมลาย เฮ้ย ตัวนี้เปล่าวะ ใช่มึงใช่ไหมนี่ไงล่ะ มึงเจอกูตูมท่าสี่อุกกาบาตตกใส่หัวแม่งเลย โอเค ผมทีมเสียแล้วผมทีมสีแดงคุณผู้ชม ผมแย่ละท่าสี่ เรียกท่าสี่ลงมาสไปเดอร์แมนตายซะ เดี๋ยวฮิวก่อน แล้วเปิดด้วยท่าหนึ่งเรียบร้อย มึงตายละดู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 ไอ้ท่าแบบสไปเดอร์แมนดำดินเนี่ยผมโคตรเซ็งเลย โอเค กูโดนใครบ้างไหมเนี่ย เอาจริงมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะคุณผู้ชม ถ้าให้พูดกันตรงๆนะครับ มันก็ไม่ได้แบบโหดขนาดที่เรียกได้ว่าแบบแป๊บเดียวตายอย่างนั้นอะ ยกเว้นซะแต่ว่าผมจะ combo ใส่เขารัวๆแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยท่าสี่เลยท่าสี่ปับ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  ถ้าเกิดเจ้าหมอนี่มันไม่ฮิวนะครับ เรามีโอกาสจะแบบฆ่าเขาได้สูงมาก แต่ถ้าเจ้าหมอนี่ฮิวปุ๊บแม่งจบเลย ดูดูดูมันแม่งปั่นจักรยานหนีไปละแม่งกูโคตรอย่างเซ็งอะไรจะเอาเหรอสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเหรอวะ นี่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 โอ้โห my god combo เหมือนจะแรงคุณผู้ชมเหมือนจะแรง oh my god ทำไมนายถึงยังไม่ตายวะเพื่อน ฮะทำไมนายถึงยังไม่ตายวะ ได้โปรดช่วยตายให้กูทีเถอะ กูไม่ได้ฆ่าใครตั้งแต่กี้ละ อย่างนั้นแหละ ถามว่าถ้าหากินมันมีไหมถ้าหากินมันมีคุณผู้ชม แต่มันมีน้อยนะครับ แล้วมันรอ cooldown นานมาก สิ่งที่มันน่าประทับใจจริงๆสำหรับผมนะ มีแค่ท่า3ท่าเดียว เพราะว่าท่า3เนี่ยคือมันสามารถที่จะแบบเล่นหมู่ได้คุณเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหมเล่นหมู่ได้แล้วมันก็แบบสามารถเรียกอุกกาบาต combo กับท่า4ได้ แต่มันก็แค่นั้นคือมันต้องรอ cooldown นานอ่ะ เนี่ยหมดละหมดละ ส่วนที่เหลือคือแบบคุณต้องใช้หมัดเอา โอ้แม่งโดนกอดเลย เรียบร้อย ถีบหน้าทานเฮ้ยจะตายเฮ้ยจะตายจะตาย โอ้ตะกี้อุตส่าห์แม่งยอมโดนแม่งกลายเป็นว่ากูจะตายห่าเฉยเลย จะทำอะไร เจอท่า3กู เนี่ยมันสามารถ combo กับท่า4นะครับ แต่ท่า4คุณต้องแบบแม่นๆนิดนึง ถ้าเกิดคุณไม่แม่นก็จะเป็นเหมือนตะกี้นะครับ คือไม่โดนแล้วคือกูเกือบตายแล้วกูก็ว่าว รู้กูเล่นกากเองวะ ผมว่าผมน่าจะเล่นกากเองมากกว่านะครับ ตาย และสิ่งที่คุณเห็นนี่คือตัวเติมนะครับ จริงๆมันก็โกงแหละ แต่กูอาจจะแค่เล่นกาก และตัวเติมเกมอื่นน่าจะโหดกว่า มันไม่น่า มันโหดกว่าเลย เฮ้ย เอาจริง quest gojo แม่ง ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะเนี่ย แต่ผมไม่แคร์คุณผู้ชมผมเติมซื้อเอาเลยนะครับ กูอะ gojo เอ้ย ทำอะไร blue red oh god ท่า3นี่คืออะไรวะ oh my god เจอมุราสกิ ท่า5นี่คืออะไร น่าจะหายตัว อ๋อใช่ oh god ถามว่าผมรู้สึกยังไงนะเหรอ ยังเล่นไม่เป็นคุณผู้ชม มานี่เดี๋ยวนี้ เออท่าสาม ท่าสามใช้ไม่เป็นว่ะอันนี้ผมพูดจริง เนี่ยท่าสามยังใช้ไม่เป็นมูราสกิเลยแล้วกันเงี้ยโอ้โห ทะลุไปด้านหลังด้วยเสี่ยงโดนตีนเหมือนกันนะผมพูดจริงเฮ้ยตัวนี้ถือว่าใช้ได้แต่คุณอาจจะต้อง combo แบบ combo ดีๆหน่อยอ่ะแกนี่แหละเหมาะเลย ใช้ท่าสามโอเคโอเคโอเค ผมมองว่าไอ้ท่าหนึ่งที่มันเป็นการดึงขึ้นมาเราดึงมาแล้วเราเปิดท่าสามสามปุ๊บสองสองปุ๊บสี่โอเคป่ะเฮ้ยมึง gojo วะเอาอะไร warp หนีจะเอาเหรอวะมึงจะเอาใช่ไหม นั่นไงนั่นไงคุณผู้ชมมันใช้แบบเทคนิคเดียวมากับผมเลยมานี่มา เจอกู เรียบร้อยตามด้วยสี่ ปั๊มเรียบร้อยอย่างนี้มึงตามด้วยสองโอ้ท่าสองคือแบบใช้ไม่เป็นจริงๆ ท่าหนึ่ง ชิบหายละ สาม ฟรีก โอ้ my god กลัวมันจะตาย ท่าหนึ่ง โอ้ no Yes ผมรู้ตัวไว้ว่าเรานั้นควรเล่นอะไรตอนไหนกูจะตายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทำไมกูจะตายเจอท่าสอง แบบนี้สวยเลยท่าสาม ท่าสี่มุราสกิตรงนี้เลยคุณผู้ชม ถ้าดึงมาสุดยอดตัวผมจะต้องหนึ่ง combo ไอตัวที่มันเลือดกลางๆนะครับผมไม่สามารถ combo ไอตัวเลือดเต็มได้ไม่งั้นกูมีสิทธิ์ตายเนี่ยอย่างตัวเนี้ยกูชอบเลย <laughs> กูชอบ โอ้โห เอาล่ะจังหวะนี้นะคุณผู้ชมครับมุราสกิ โคตรทุเรศอ้าวอ้าวกำตามสนอง แกมานี่เดี๋ยวนี้เอาไม่ได้แล้วชิบหายแล้วไงกู โอ้ no โอ้ no ถ้าปืนยิงปาบโดนใครบ้างวะโดนเพียบเลยแป๊บหนึ่งใจเย็นก่อนโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โอ้ my god โอเคเดี๋ยว1กับ2 1 2ปั๊มปั๊บ ฮ่าเล่นโคตรน่าเกลียดอะนะครับเล่นโคตรน่าเกลียดต้องพูดแบบจริงๆเลยคือกูเล่นโคตรน่าเกลียดอะโอ้โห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 นั่นแหละสนุกเลยอย่างงี้มูราสกิโอ้ no แบบนี้สนุกเลยดิ หลอยหลอยหมดเลยหลอยหมดเลยพระเจ้ากูเลยยังชอบเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ขอเถอะนะ ฉันนั้นชอบลอย โอ้ no โอ้ no หลอยเลยแบบนี้หนึ่งในการเล่นที่เรียกได้ว่าอุบาทนะครับแล้วก็ไม่น่าคบที่สุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาจริงเหรอวะเพื่อนจะเอาจริงเหรอนี่ไงล่ะ จะเอาจริงใช่ไหมเอาจริงเหรอ กูต่อยอากาศแล้วแม่งออกเกมเลยคุณผู้ชมตะเกียโอเคโอเคพอ feel bad แบบ feel bad ชิบหายไม่ได้แบบชนะด้วยความสามารถเลยคุณผู้ชมชนะด้วยพลัง Robux